สวัสดีครับทุกคนผมแม็ก The Game Room สำหรับวันนี้เนี่ยผมมากับไม่ใช่แค่หนึ่งแต่เป็นถึง สอง วิดีโอด้วยกัน ซึ่งทั้ง สอง วิดีโอนี้เนี่ยก็เป็นการปิดฉากซีรีส์รายละเอียดลับใน Arcane ซึ่งจริงๆแล้วมันก็ควรจะถูกทำให้เสร็จตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนตอนที่ Arcane จบไป แต่คือเออเข้าใจใช่ไหมคือการบินมันก็เหนื่อยมากๆแล้วแบบกลับมาผมก็ยังต้องกักตัว ผมก็ยังมีงานละครต้องไปทำแล้ว get ป่ะผมก็ยังต้องเล่น Dungeons and Dragons อีกด้วยอ่ะเพราะงั้น สอง วิดีโอนี้ก็เลยถูกเลื่อนมาจนถึงต้นปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง เรียกได้ว่าทำข้ามปีกันเลยทีเดียว แต่ถึงจะมาช้าแต่ก็มาก็แล้วกันนะ ซึ่งสำหรับ Arcane ที่จบไปนานแล้วเนี่ย ผมก็ต้องขอพูดอย่างเต็มปากเลยว่ามันเป็น Entertainment Media ที่ผมชอบที่สุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วล่ะ คือใช่ คือผมเป็นแฟนเดนตาย League of Legends จะไม่ชอบได้ยังไงใช่ไหมแต่แต่ Arcane มันไม่ใช่แค่นั้นไง ใครที่ดูก็น่าจะรู้ทั้งงานภาพที่ผลักดันขีดจำกัดของ ทรี ดี Animation ผสมกับเอฟเฟกต์การวาดมือแบบ สอง มิติ งานเพลงที่เต็มไปด้วยคุณภาพและช่วยสะท้อนอารมณ์ของซีน และตัวละครออกมาได้อย่างดีเยี่ยม สุดท้ายยังมีงานบทที่สามารถเล่าเรื่องราวของแชมเปี้ยนออกมา ในแบบที่ไม่ประหลาดและก็ไม่พยายามเกินไป ตีความพวกเขาออกมาให้มีความเป็นมนุษย์ แต่ก็ยังคงความเท่ของพวกเขาจากในเกมออกมาได้ค่อนข้าง balance ทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยถูกเรียกได้เลยว่าเป็นสื่อที่ถูกดัดแปลงมาจากเกมที่ดีที่สุดได้อย่างเต็มปาก เพราะงั้นใครที่ดูวิดีโอนี้อยู่ตอนนี้แล้วยังไม่ได้ดู Arcane เนี่ยคือผมก็ไม่รู้ว่าคุณทำอะไรอยู่นะ ก็ขอบอกเลยว่ารีบไปกดดูให้ครบเลยนะใน Netflix แล้วก็ค่อยมาไล่ดูวิดีโอรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ใน act ต่างๆ ที่ผมกับมิกเนี่ยได้ทำเอาไว้แล้วในช่อง พอดูเสร็จหมดแล้วค่อยกดมาดูวิดีโอนี้ต่อ โอเคไหม ซึ่งก่อนที่จะไปเริ่มกันเนี่ย บอกไว้ก่อนเลยว่านอกจากวิดีโอนี้เนี่ย ผมยังมีวิดีโอตะลุย Undercity Night งานฉลองปิดฉาก Arcane ที่ Riot เขาได้ชวน The Game Room ไปร่วมงานที่ Los Angeles ด้วยนะเพราะงั้นสำหรับใครที่อยากไปสัมผัสประสบการณ์ Secret Cinema ที่บาร์ The Last Drop แล้วล่ะก็ พอดูวิดีโอนี้เสร็จแล้วก็กดไปดูต่อได้เลยนะ เอาล่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปมากกว่านี้ เราไปเริ่มกันเลยกับวิดีโอรายละเอียดลับที่ซ่อนอยู่ใน Arcane Act สาม อ๋อแล้วก็มาถึงตรงนี้คงไม่ต้องบอกแล้วมั้งวิดีโอนี้มี spoil ของ Arcane Act สามนะเด้อ มาเริ่มกันที่ตอนที่ เจ็ด The Boy Savior ในตอนที่ซินช์มอบ Shimmer แบบปรับแต่งใหม่ให้กับวิกเตอร์ เขาบอกว่าการก้าวผ่านศีลธรรมทางการทดลองเนี่ย เป็นสิ่งที่ทำให้เขาแยกทางกับไฮเมอร์ดิงเกอร์ ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่มีการพูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างสองตัวละครนี้ ไม่แน่ซินช์อาจจะเคยเป็นลูกศิษย์ของไฮเมอร์ เช่นเดียวกับที่วิกเตอร์และเจสเป็น หรือไม่งั้น บางทีเขาอาจจะเป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรกที่ไฮเมอร์ดิงเกอร์เห็น แล้วก็ออกเดินตามรอยเขาเพื่อเป็นนักวิทยาศาสตร์บ้าง แต่ถ้าเป็นทฤษฎีนี้เนี่ยซินช์จะต้องแก่มากเลยทีเดียว เพราะว่าไฮเมอร์ดิงเกอร์ก็เคยบอกแล้วว่าเขาเนี่ยมีอายุถึง สามร้อย ปี เพราะงั้นผมเลยคิดว่ามันมีโอกาสที่จะไม่ใช่ค่อนข้างสูง ต่อไปในซีนที่เจสกำลังเล่นฟิตเนส เอ้ย ผมหมายถึงกำลังทำงานอย่างหนักในโรงหลอมของเขาเนี่ย นอกจากจะเห็นกล้ามของเขาแล้ว เราจะได้เห็นว่าโรงหลอมที่เขาทำงานอยู่เนี่ย มันดูน่าจะเป็นที่ทำงานของ Talis Hammer ธุรกิจประจำตระกูลของเจส ซึ่งจะเห็นได้จากดีไซน์ของเครื่องมือและเตาหลอมที่มีรูปร่างคล้ายกับค้อน ซึ่งซีนนี้เนี่ยมันก็จะล้อไปกับตอนที่ สาม ของ act แรก ที่เจสพูดล้อเล่นกับเคทว่าเขาอาจจะต้องกลับไปทำงานกับ Talis Hammer หลังจากที่โดนไล่ออกจากมหาวิทยาลัย นอกจากนั้นโรงหลอมนี้เนี่ยอาจจะเป็นอาคารที่อยู่ในการ์ด The Forge of Tomorrow ในเกม Legends of Runeterra อีกด้วย เพราะว่าเจ้า Forge นี้เนี่ยก็มีดีไซน์รูปค้อนเช่นเดียวกัน แต่ผมคิดว่าโรงหลอมในการ์ดนี้เนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่ผ่านเหตุการณ์ใน Arcane มานานมากแล้ว เป็นตอนที่เจสเนี่ยเขาได้รับฉายา The Defender of Tomorrow ไปแล้วนั่นเอง ต่อมาในฉากที่ Ekko เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ Firelight ให้กับไวฟังเนี่ย จะเห็นว่าเด็กๆด้านล่างเขาทักไวและ Ekko ด้วยสัญลักษณ์มือ ซึ่งดูแล้วก็น่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่สมาชิก Firelight เนี่ยใช้ทักกันนั่นเอง ซึ่งสัญลักษณ์นี้เนี่ยก็คล้ายกับสัญลักษณ์ดังในซีรีส์เรื่อง Star Trek ซึ่งมันเป็นสัญลักษณ์ที่มีชื่อว่า Vulcan Sign แค่กลับหน้ากลับหลังเท่านั้นเอง จากนั้นในฉากสะพานเราจะเห็นว่ากระบอกใส่ Hex Gemstone ที่ Ekko ใช้เนี่ยมันดูมีหน้าตาคล้ายกับ Zero Drive ซึ่งเป็นอุปกรณ์ย้อนเวลาของ Ekko มากเลยทีเดียว ไม่แน่ว่าดีไซน์ของกระบอกใส่ Gemstone อันนี้อาจจะเป็นต้นแบบของ Zero Drive ก็เป็นได้ และต่อมาตอนที่เราเห็น Firelight ระเบิดได้ของจิงส์เนี่ยเราจะเห็นว่าพวกมันเป็นโมเดลเดียวกับที่เราเห็นนักประดิษฐ์คนหนึ่งโชว์ในงาน Progress Day และเรายังจะเห็นเศษของพวกมันบนโต๊ะทำงานของจิงส์อีกด้วย ซึ่งในตอนที่เธอเย็บแผลหน้าโต๊ะทำงานของเธอเนี่ยเราจะเห็นว่ามี Firelight ตัวหนึ่งบินมาตอมแสงไฟ แปลว่าจิงส์อาจจะคิดสิ่งประดิษฐ์นี้ออกหลังจากที่เห็นภาพนั้นก็เลยสร้างมันขึ้นมาเลย ซึ่งก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงความอัจฉริยะในการเป็นนักประดิษฐ์คลั่งของจิงส์ได้มากเลยทีเดียว และหลังจากที่อุปกรณ์ของเธอได้ทำงานอย่างที่เธอต้องการแล้วเนี่ย ตอนที่จิงส์เดินมาตามสะพาน เธอจะฮัมเพลงที่เป็นเพลงเดียวกับที่เธอฮัมในตอนแรกของซีรีส์ ซึ่งก็ต้องขอบอกเลยว่าการเอามาทำซ้ำแบบนี้เนี่ย มันเป็นการให้ความหมายใหม่ แล้วก็แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของคาแรคเตอร์ของจิงส์ได้อย่างดีมากๆ ซึ่งการทำซ้ำนี้เนี่ยมันก็เกิดขึ้นอีกครั้งในฉากที่เอ็กโคต่อสู้กับจิงส์ซึ่งเราจะเห็นภาพของทั้งสองเนี่ยตัดสลับไปมาระหว่างตอนที่พวกเขาเป็นเด็กกับตอนที่พวกเขาเป็นผู้ใหญ่ ระหว่างตอนที่พวกเขาใช้เพียงแค่ปืนเด็กเล่น กับตอนที่พวกเขาใช้อาวุธเพื่อจัดสังหารอีกคนหนึ่งให้ได้ ซึ่งซีนนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นซีนที่ผมชอบเป็นอันดับต้นๆของซีรีส์เรื่องนี้แล้ว แล้วก็ไปถึงตอนที่ สอง ของ act นี้ นั่นก็คือ Oil and Water ซีนแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าเมลและแม่ของเธอคุยกันในห้องบัลลังก์ของอาณาจักรที่ถูกพิชิต ซึ่งเราจะเห็นว่าเมลใส่ชุดที่มีสัญลักษณ์ของโซราลิแปลว่าตระกูลเมลดาด้า อาจจะมีความเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับทากอน ไม่แน่ว่าพวกเขาอาจจะเป็นหนึ่งในโซราริที่ย้ายไปเข้าร่วมกับน็อกซัส แต่ที่แปลกก็คือแม่ของเมลในฉากนี้เนี่ยไม่ได้สวมเสื้อผ้าที่มีสัญลักษณ์ของโซลาริเลย เพราะงั้นผมเลยค่อนข้างที่จะงงว่าทำไมในซีนนี้เมลถึงใส่ชุดของโซลาริ เพราะจริงๆแล้วถ้าเป็นคนน็อกซัสเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องใส่สัญลักษณ์ของโซลาริหรือเปล่า แต่บางทีมันอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเครื่องประดับบนผิวที่เป็นสีทองของเมลก็เป็นได้ อีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจเนี่ยก็คือเมื่อเราดูจาก throne room นี้เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันมีต้นไม้ขึ้นอยู่ตามเสาของห้อง ซึ่ง aesthetic แบบนี้เนี่ยทำให้ผมนึกออกแค่ประเทศไอโอเนียเท่านั้น บางทีนี่อาจจะเป็นตอนที่น็อกซัสกำลังบุกรุกรานไอโอเนียในครั้งแรกก็เป็นได้ เพราะว่าดูจากการแต่งตัวแล้วก็เครื่องประดับของผู้หญิงที่เหมือนจะเป็นผู้นำคนก่อนของอาณาจักรนี้เนี่ย มันก็คลับคล้ายคลับคลาว่าจะเป็นคนไอโอเนียเหมือนกัน แต่มันก็ยังไม่ได้แบบชัดเจนชัดเจนว่าเป็นไอโอเนียขนาดนั้นนะนะ เพราะฉะนั้นผมให้ทฤษฎีนี้ยังแบบ ยังค่อนข้างจะอยู่ในเขตของทฤษฎีสมคบคิดประมาณหนึ่งเลย ต่อมาในฉากที่เอมเบซ่าหรือว่าแม่ของเมลเนี่ยลงมาจากเรือแล้วก็บอกว่าคิโนะหรือพี่ชายของเมลตายไปแล้ว โดยสาเหตุการตายคือการที่เขาไปหาเรื่องผู้ชายผิดคน ซึ่งคนที่จะสามารถจัดการกับลูกชายของเอมเบซ่าซึ่งก็ดูเป็นหนึ่งในผู้บังคับบัญชาที่ดูมีอำนาจของน็อกซัส ก็แปลว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยจะต้องใหญ่พอตัวสำหรับคนส่วนใหญ่ที่ดูเนี่ยก็จะเดาว่าไอคนที่พูดถึงเนี่ยคือสเวนหรือเปล่า เพราะว่าดูน่าจะเป็นไปได้ที่สุด แต่สำหรับผมเนี่ยผมยังไม่ค่อยแน่ใจ เพราะว่าไทม์ไลน์ใน Arcane เนี่ยผมยังไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนของไทม์ไลน์หลักของรูนเทอร่ากันแน่ แต่เหตุการณ์ที่สเวนน่าจะทำการสังหารคนที่มีอำนาจอย่างลูกชายของเอมเบซ่าได้เนี่ยก็น่าจะเป็นตอนที่เขาทำการปฏิวัติกษัตริย์ดาร์กวิลหลังจากที่เขากลับมาจากไอโอเนียนั่นเอง ต่อมาเนี่ยจะเป็นฉากที่ไฮเมอร์ดิงเกอร์เดินลงไปใน Undercity แล้วมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งมอบเศษชิ้นส่วนให้กับเขา เราจะเห็นว่าไฮเมอร์ดิงเกอร์เนี่ยทำเหมือนเล่นมายากล แล้วก็สร้างให้มันกลายเป็นลูกข่าง แต่จริงๆแล้วเนี่ยหากดูจากส่วนประกอบดีๆเนี่ยมันเหมือนจะมีฟันเฟืองเพิ่มมาอีกหนึ่งอันเลย บางทีนี่อาจจะเป็นเวทมนต์ยอร์โดของไฮเมอร์ดิงเกอร์ก็เป็นได้ ต่อไปจะเป็นซีนที่วิกเตอร์ไปวิ่งริมน้ำ เราจะเห็นว่าขาใหม่ของเขาเนี่ยมันมีลวดลายแล้วก็สีคล้ายกับพวก Voidling มากๆ ซึ่งมาถึงจุดนี้เนี่ยทั้งสีม่วงของ Shimmer แล้วก็เอฟเฟกต์ต่างๆที่เราเห็นจาก Hex Core เนี่ยเราก็น่าจะพอเดากันได้แล้วว่าทั้งสองอย่างนี้เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างเกี่ยวข้องกับภัยที่อันตรายที่สุดในจักรวาลรูนเทอร่าอย่าง The Void อย่างแน่นอน และสิ่งนี้เนี่ยผมว่ามันถูกย้ำให้เราเห็นชัดขึ้นไปอีกในฉากการบุกทำลายโรงงาน Shimmer ซึ่งในช็อตที่ถ่ายจากมุมด้านบนเนี่ยโรงงานนี้มันหน้าตาเหมือนกับหลุมของ The Void มากเลยทีเดียว และแล้วเราก็มาถึงตอนสุดท้ายของซีรีส์ Arcane The Monster You Created สำหรับสิ่งแรกที่น่าสนใจในตอนนี้ ก็คือตอนที่เอมเบซ่าพูดถึงผู้ชายที่สังหารลูกของเธออีกครั้ง เธอบอกว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยจะยังไม่หยุดสร้างปัญหาให้กับตระกูลของเธอ แล้วก็บอกว่าเขามีทรัพยากรที่สูงกว่าตระกูลเมลดาด้ามาก และนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้เอมเบซ่ามายังพิวโทเวอร์เพราะว่าเธอต้องการที่จะครอบครองอาวุธ Hextech เพื่อเอาไปสู้กับผู้ชายคนนี้นั่นเอง เพราะงั้นความเป็นไปได้ที่ผู้ชายที่กำลังสร้างปัญหาให้กับตระกูลเมลดาด้าอยู่ จะเป็นสเวนเนี่ยมันเลยยิ่งสูงขึ้นไปอีก เพราะว่าเขาอาจจะกำลังปฏิวัติน็อกซัสอยู่ โดยเริ่มจากตระกูลที่มีอำนาจแต่ไม่ใช่ตระกูลที่ใหญ่ที่สุดอย่างเมลดาด้านั่นเอง ซึ่งฉากที่เอมเบซ่าชักจูงให้เมลกลับไปที่น็อกซัส โดยมีภาพของ Immortal Bastion อยู่ด้านหลังเนี่ย ผมชอบมากเลย ต่อไปที่ฉากของรูปปั้นของแวนเดอร์ที่อยู่ในซีนที่ซิลโก้เขาไปนั่ง monologue เนี่ย เราจะเห็นได้ว่ามีชื่อของเอ็กโคเขียนอยู่ที่ฐานของรูปปั้นด้วย ซึ่งสำหรับรูปปั้นนี้เนี่ยมันก็คงจะถูกสร้างมาหลังจากที่แวนเดอร์ถูกฆ่านั่นแหละ แต่มันก็แสดงให้เห็นว่าซิลโก้ก็ยังมีความเคารพให้กับแวนเดอร์อยู่ เพราะว่าเขาไม่เลือกที่จะทุบรูปปั้นนี้ทิ้งไป ถึงแม้มันจะอยู่ในเขตของ Undercity ก็ตาม ต่อมาในฉากบุก The Last Drop ของไวเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีลูกน้อง สาม คนของซาวิก้า ซึ่ง สาม คนนี้เนี่ยเขาเคยปรากฏตัวใน เอ็ม วี Enemy และปรากฏตัวหลังจากนั้นในตอนอื่นๆของ Arcane อีกด้วย ซึ่งทั้ง สาม คนนี้เนี่ยก็เหมือนกับไวและก็จิงส์นั่นก็คือพวกเขาเป็นเด็กจาก The Lanes เหมือนกัน แต่เพื่อความอยู่รอด พวกเขาก็เลยเลือกที่จะมาอยู่ฝ่ายซิลโก้ ซึ่งการที่คนสร้างซีรีส์เนี่ยเขา treat ตัวละครที่มัน minor ขนาดนี้ได้ดีเท่านี้เนี่ย ผมว่ามันเจ๋งมากๆเลย ต่อมาในฉากโต๊ะอาหารของจิงส์เนี่ย เราจะเห็นได้ว่ามันมีรายละเอียดเล็กๆ อยู่เยอะมากเลย ไม่ว่าจะเป็นกล่องเพลงที่ไวเห็นตอนที่ลืมตาขึ้นมา ซึ่งมันเป็นสิ่งที่จิงส์ขโมยออกมาจากห้องของเจสในตอนแรก หรือหุ่นตัวแทนของไมโลที่เหมือนกับหุ่นยนต์ที่โผล่มาใน เอ็ม วี Get Jinx และอย่างสุดท้ายก็คือการที่จิงส์สามารถเคลื่อนตัวได้อย่างรวดเร็ว จนเคทลินไม่สามารถตั้งตัวเนี่ย มันก็เป็นเหมือน reference ถึง Passive ในเกม League of Legends ของเธอนั่นเอง ซึ่งสำหรับไอการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วของจิงส์เนี่ย ผมว่ามันน่าสนใจอยู่มากกว่าอย่างอื่นนิดหน่อย เพราะว่าเอฟเฟกต์ของมันเนี่ย มันคล้ายๆกับ Ultimate ของแชมเปี้ยนที่มาจาก Void อีกคนหนึ่ง นั่นก็คือไคสะนั่นเอง ซึ่งถ้า Ultimate ของไคสะเนี่ย มันจะเป็นการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว แล้วก็มีเอฟเฟกต์สายฟ้าสีม่วง คล้ายกันกับที่เราเห็นตอนที่จิงส์ทำ ซึ่งนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้เราเชื่อมโยงได้ว่าชิมเมอร์กับ Void เนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องกัน ซึ่งหากเป็นอย่างนั้นจริงๆจิงส์วิกเตอร์แล้วก็ไว ก็อาจจะมีสสารของ The Void อยู่ในตัว ซึ่งมันก็ทำให้ผมอยากจะถามคำถามต่อมา นั่นก็คือหาก The Void บุกมาที่ Runeterra จริงๆเนี่ย มันจะส่งผลอะไรกับแชมเปี้ยนเหล่านี้หรือเปล่า เช่น หากอยู่ต่อหน้า Void แล้วเนี่ย ทั้ง Jinx Vi และก็ Viktor อาจจะโดนควบคุมจิตใจ เหมือนกับที่ Viktor โดนตอนที่พยายามจะทำลาย Hex Core ก็เป็นได้ และในฉากเกือบสุดท้ายที่ Jinx เอา Hexstone ไปติดตั้งใน Fishbone เราจะเห็นได้ว่าปืนยิงจรวดกระบอกนี้ของเธอเนี่ย มันมีรูปร่างคล้ายกับฉลาม แล้วก็ยังมีรอยแผลเป็นที่ดวงตาข้างซ้าย เช่นเดียวกับซิลโก้เลย ซึ่งมันก็สมเหตุสมผล เพราะว่ามันเป็นอาวุธที่เธอจะสร้างให้กับซิลโก้ตั้งแต่แรก มันก็ต้องมีการ custom ตามสไตล์ของเธอ แต่ที่เศร้าก็คือสุดท้ายมันมีเพียง Fishbone เท่านั้นที่ได้อยู่กับจิงส์ต่อไป ไม่ใช่ซิลโก้ คืออันนี้เนี่ยมันทำให้ประโยคพูดของเธอในเกม Legends of Runeterra ที่พูดว่า just you and me Fishbone มัน มันเจ็บในเหมียวเหมียวของผมมากเลยทีเดียว และต่อมาในช่วงที่จิงส์ยิง Fishbone ออกไปเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีหลาย ๆ ซีนที่ถูกตัดสลับไปมา ซึ่งซีนที่ผมคิดว่าน่าสนใจเนี่ย ก็มีอยู่หลายซีน เช่น ซีนที่เอ็กโคคุยกับไฮเมอร์ดิงเกอร์เกี่ยวกับเรื่องอะไรสักอย่าง ซึ่งผมว่าน่าจะเป็นการสร้าง Zero Drive เพราะดูจากนาฬิกาที่วางอยู่ใกล้ๆ หรือซีนที่ซินช์นั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วก็ดูล็อกเก็ตที่มีรูปของเด็กผู้หญิง ซึ่งน่าจะเป็นลูกสาวของเขา ซึ่งเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็ดูคลับคล้ายคลับคลากับโอริอาน่ามาก ซึ่งก็ทำให้เกิดทฤษฎีที่ว่าซินช์คือคอรินเรเวกคนที่เป็นพ่อของโอริอาน่านั่นเอง ซึ่งผมคิดว่ามันก็น่าจะเป็นไปได้ ดูจากการเขียนบทใน Arcane ซึ่งมักจะมีการบิดข้อมูลเล็กๆ ให้แตกต่างจาก lore หลัก เพื่อให้การเล่าเรื่องเนี่ยมัน make sense มากขึ้น แต่ผมก็คิดว่าซินช์เนี่ยน่าจะเชี่ยวชาญเรื่องสารเคมีมากกว่าเรื่องกลไกและก็สิ่งประดิษฐ์ เพราะงั้นมันก็อาจจะไม่ใช่ก็ได้ อีกหนึ่งภาพที่น่าสนใจในซีนนี้ ก็คือเราจะเห็นว่ามีร่างของใครบางคนถูกแขวนเอาไว้ด้านบน ซึ่งดูจากรูปร่างแล้วเนี่ยก็จะต้องเป็นวอร์วิกอย่างแน่นอน แต่เมื่อเราดูจากลักษณะเคราของเขา มันก็แทบจะเป็นการ confirm เลยว่าตัวตนจริงๆของวอร์วิกก็คือแวนเดอร์พ่อบุญธรรมของไวและก็จิงส์นั่นเอง จากนั้นก่อนที่จรวดจะพุ่งเข้าชนสภาของพิวโทเวอร์ เราจะเห็นได้ว่าเมลเหมือนจะรู้ตัวก่อนว่าจะเกิดอะไรบางอย่างขึ้น แล้วก็จะเห็นว่ารอยบนไหล่คอแล้วก็หลังของเธอเนี่ยมันเปล่งแสงออกมาเป็นสีทอง แปลว่าจริงๆแล้วเธออาจจะมีพลังอะไรสักอย่าง ซึ่งจะช่วยให้เธอรอดพ้นจากการระเบิดครั้งนี้ก็เป็นได้ และหากดูจากสีทองแล้วก็ความเกี่ยวข้องกับโซราลิที่เธอมีเนี่ยมันอาจจะเป็นพลังบางอย่างแบบเดียวกับโล่ของลีโอนาก็เป็นไปได้ ซึ่งการที่เธอเหมือนจะมีพลังพิเศษเนี่ยก็ยิ่งทำให้เธอดูมีความเป็นไปได้ที่จะมาเป็นแชมเปี้ยนในเกม League of Legends มากขึ้นไปอีก โดยเฉพาะเมื่อแชมเปี้ยน Roadmap ล่าสุดเนี่ยได้มีการพูดถึงแชมเปี้ยนสาย support ที่จะใช้เงินและอำนาจในการควบคุมคนอื่น ซึ่งบางทีเนี่ยแชมเปี้ยนคนนี้อาจจะเป็นเมลก็เป็นได้ และรายละเอียดสุดท้ายที่ผมชอบมากๆ ของตอนสุดท้ายใน Arcane นี้ ก็คือช็อตสุดท้ายของเรื่องนั่นเอง ช็อตที่จรวดมันพุ่งเข้าไปชนกับอาคารของพิวโทเวอร์เนี่ย มันเหมือนเป๊ะๆเลยกับใน เอ็ม วี Get Jinx แปลว่าจริงๆแล้ว พวกเราทุกคนเนี่ย โดน Riot เขา spoil ตอนจบของ Arcane ตั้งแต่เกือบ สิบ ปีก่อนที่ Arcane จะออกฉายซะอีก และนั่นแหละครับ ก็คือวิดีโอรายละเอียดใน Arcane Act สาม ถึงจะพูดไปหลายครั้งมากๆแล้วเนี่ย แต่ก็ต้องขอพูดอีกทีเลย ในฐานะแฟนของลีกเนี่ย Arcane มันเหมือนเป็นฝันที่ดีที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้เลยอะแล้วก็อย่างที่ทุกคนน่าจะรู้กันแล้ว ว่าทาง Riot เนี่ยเขาได้ประกาศออกมาแล้วว่า Arcane ซีซั่นสอง อยู่ในช่วงเริ่มสร้างแล้ว ซึ่งถ้านับตามเวลาที่เขาเออใช้ทำซีซั่นหนึ่งเนี่ย ก็แปลว่ามันน่าจะอีกนานมากเลยกว่าที่เราจะได้ดูกัน แต่ Arcane ซีซั่นหนึ่งเนี่ยมันก็น่าจะสอนให้เรารู้แล้วว่า มันคุ้มอย่างแน่นอนที่จะรอดูซีรีส์เรื่องนี้ ก่อนจะจากกันไปเนี่ย หากใครยังไม่อินกับ Arcane ก็ขอแนะนำว่าให้กดไปดูอีกวิดีโอหนึ่งที่ผมทำออกมาพร้อมๆกับวิดีโอนี้ นั่นก็คือวิดีโอรีวิวประสบการณ์ ที่ผมได้ไปร่วมงานฉลอง Undercity Night ที่ Los Angeles บอกเลยว่ามันว้าวมากๆ ก็ถ้าใครอยากดูก็กดในลิงก์ใต้ description ได้เลยนะ สุดท้ายนี้ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามช่องของเราเนี่ย ก็ไม่ต้องรอช้า กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้สำหรับวันนี้ผมแม็ก The Game Room ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใน Summoner's Rift ครับ โอซือ